ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูมิพันธ์ ตุลากันค่ะ วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูนะคะ อันนี้ดูนะคะ ต้มโคล้งเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าน่าจะปรับสูตรนิดหน่อยให้มันเลิศเลิศ อันนี้คือคั่วสมุนไพรด้วยค่ะพี่น้องเด้อ นี่ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็กระชาย คั่วให้มันหอมๆ นี่ค่ะ คั่วให้มันหอมๆ เลย คั่วเครื่องแกงให้หอมๆ อากาศตอนเช้ามันหนาวพี่น้อง ครูพันธุ์ก็เลยอยากกินต้มโคล้งซดน้ำ แล้วก็เป็นหวัดด้วย จะได้โล่งๆ โล่งโปร่งสบาย คั่วเครื่องเทศ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย พริกสดนำค่ะ พริกสด พริกแดงสด นี่ค่ะ คั่วให้มันหอมๆ พี่น้อง ป๊าบ เทลงเลยค่ะ โอเคค่ะ เทเครื่องปรุงลงไป เติมน้ำนิดหน่อย นี่ค่ะ เห็นไอ้ต้นหอม ต้นหอมอยู่หลังบ้านพี่น้อง ก็เลยอยากเอาใส่ต้นหอม จะได้ซดน้ำโกรกโกรก เอาปลาลงเลยค่ะ หัวปลา ปลาที่เราเตรียมไว้ จะเติมน้ำอีกค่ะพี่น้อง ต้มโคล้งสมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เติมน้ำลงไปหลายๆ ได้ซดน้ำ ต้มโคล้งสมุนไพร ก็จะใส่ไอ้เครื่องปรุง นี่ค่ะ ปิดฝาไว้สักก่อนให้เดือด จะเดือดง่ายบ่ ว่าหม้อก็ได้ ต้มให้น้ำเดือดก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เห็นปลา ต้นหอมเสียดาย เดือดยัง
อืม
ฮะ
ยัง
เออ ยัง เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนเด้อพี่น้อง รอแป๊บนึง นี่ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย แล้วก็อันนี้เอาพริกสดใส่ด้วยค่ะ พริกสดใส่ วันนี้จะไม่ใส่พริกทอด ครูคำพันธุ์เปลี่ยนมาเป็นพริกสด ลองเบิ่งค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าปลาเราก็สุกหมดแล้วปลา น่าจะเร็วอยู่วันนี้ ปั๊บ นี่เริ่มเดือดแล้ว ซดน้ำพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นไข่เป็นหยังก็ซดน้ำให้มันโล่ง เตาแก๊สมันก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดพี่น้อง เตาแก๊สก็ซ่าอยู่ บ่ค่อยทันใจปานใด แต่ก็รอแป๊บนึงเนาะค่ะ ตรงโครง ตรงโครง ปลาช่อน เริ่มเดือดยัง เริ่มแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเดือดแล้ว เดือดจากแป๊บนึงก็ได้กินแล้วค่ะ เพราะว่าทำไม่ยาก เริ่มเดือดแล้วค่ะ เครื่องปรุงเนี่ยค่ะ ก็จะมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย ที่เราใส่ให้เป็นสมุนไพรอะค่ะ สมุนไพรก็เก็บมาจากสวนที่ชัยภูมิค่ะ พวกข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดที่อย่างนะคะ เก็บมาจากสวน จากนา เราไม่ต้องซื้อ ตอนเช้าๆ เราต้องซดน้ำต้ม ก็ที่กินยามมื้อเช้าแล้วก็ที่เอาไปกินเที่ยงนำค่ะพี่น้อง เพราะว่าเอาไปกินที่โรงเรียนด้วย ครูคำพันธุ์ก็ห่อข้าวไปกินที่โรงเรียนทุกวัน ตอนเที่ยงก็จะได้อยู่กับเด็กนักเรียนนะคะ เด็กนักเรียน ป.1 เพราะว่าเราต้องเฝ้านักเรียนตลอด ห่างไม่ได้เลยเด้ค่ะ เด็กนักเรียน ป.1 ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC มากๆ นะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้ความเปรี้ยวนะ ครูคำพันธุ์ที่เอาไอ้มะกอกใส่เด้อค่ะเด้อ ที่ใส่มะกอก ให้มันเปรี้ยวๆ อร่อยอร่อย เริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเดือดแล้ว ความเปรี้ยว ใส่มะกอก วันนี้ก็เป็นต้มโคล้งใส่มะกอกแล้วค่ะพี่น้อง อ้าว เดือดแล้วค่ะเบิ้ง โอ้โห หน้าตาดูดีค่ะพี่น้อง อันนี้ใส่มะกอกด้วยค่ะ ครูคำพันธุ์จะต้มโคล้งใส่มะกอก มื้อนี้ใส่มะกอกสองหน่วยเด้อค่ะ สิส้มไปลุย นี่ค่ะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ ซดน้ำร้อนๆ ตอนเช้า แล้วก็มีใบหอมเยอะ นี่ค่ะ ใบหอมอยู่หลังแฟลตเด้อค่ะ ที่ครูคำพันธุ์ปลูกไว้อะค่ะ ครูคำพันธุ์เอามาใส่ต้ม ต้มโคล้งให้มันแซ่บๆ ใส่หมดเลย ต้มโคล้งใบหอม นี่ค่ะ ปั๊บ ที่ท้ายทอดที่ปลูกให้พี่น้องเบิ้งอะค่ะพี่น้อง เนี่ย ใบหอม ใบหอมนี่ก็เป็นสมุนไพรที่เป็นยา ยาอย่างดีเลยนะ มีวิตามินค่ะ ใบหอม แล้วก็ตั้งโอ๋ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะพี่น้อง ปิดฝาให้มันเดือด นี่ค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากเลย มะเขือเดี๋ยวเอาไว้แกงพะแนงตอนเย็น อ้าว เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เดือดแล้ว เดือดแล้ว ต้มโคล้ง ต้มโคล้งปลาช่อนนะคะ ใส่มะกอก ใส่มะกอก ใส่ใบหอมแล้วก็ใบขึ้นฉ่าย มันที่หอมเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ว้าว เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เดือดแล้ว จะไม่มีปัญหาในเรื่องของความคาว เพราะว่ามันเป็นปลาแห้งค่ะ ปลาช่อนที่เราทอดแห้ง นะ โอ้ย ว่ารั่วแต่แซ่บค่ะพี่น้อง นะ น่าแซ่บอ่ะ ปิดไว้จักหน่อยก่อน ให้ผักสลดอีกจักหน่อยก่อนค่ะ ให้มันเดือดคักๆก่อน ที่จริงมันก็สุกแล้วแหละ แต่ว่าเอาให้มันเดือดอีกรอบก่อนค่ะ แบบหนึ่งเด้อค่ะเด้อ กำลังเดือด กำลังจะแล้วแล้ว ที่ได้ตักให้พี่น้องเบิ่ง หอมพี่น้อง หอมมากเลย ต้มโคล้งซดน้ำร้อนๆ โล่งปอด ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ในเรื่องของการถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ แล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกิน สืบสานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยค่ะ ให้รู้จักประหยัดอดออม เพิ่มพูนรายได้ลดรายจ่ายอะค่ะ เราก็จะมีความสุขแบบยั่งยืนค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของน้องแมวค่ะ ชีวิตน้องแมว ถ่ายภาพพฤติกรรมน้องแมวให้มาฝาก FC ค่ะสำหรับ FC ที่ชอบแมวค่ะ จะได้มีความสุขเพลิดเพลินเจริญใจ โอเคค่ะพี่น้องเบิ้ง เดือด นี่ค่ะ เดือดพุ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 ดเลยค่ะ น่าอร่อยค่ะพี่น้อง เอาละ เสร็จแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ตักเลยเด้อค่ะ ครูคำพันธุ์จะตักเลยปั๊บ ต้มโคล้งปลาช่อน ความเปรี้ยวก็จะได้จากมะกอกค่ะพี่น้อง มะกอกนี่ก็มีวิตามินหลายด้วยค่ะพี่น้อง มีวิตามินหลาย สมุนไพรที่นำมาใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ได้มาจากสวนที่อยู่ชัยภูมิอะค่ะ นี่ค่ะ ต้มโคล้ง มาเด้อพี่น้อง กินต้มโคล้งปลาช่อน โอ้ น้ำนี่ ที่เป็นสีประกอบเลยเด้อค่ะ น้ำประกอบออกค่ะ ที่เป็นสีแบบขาวๆ นวลๆ ตาแซ่บค่ะพี่น้อง ป๊าด หอม คือที่แซ่บแท้น้อมื้อนี้ นี่ค่ะ ต้มโคล้ง ปึ๊บ สองถ้วยใหญ่ๆ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อ ปั๊บ ปิดแก๊ส ไป พี่ฤทธิ์ถือเลย ถือเลย อ่ะ พี่ฤทธิ์ถือ อ่ะ เอา โอเค ตามมาดูค่ะพี่น้อง ตามมาดูค่ะ ตามมาดูค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้คือต้มโคล้ง ต้มโคล้งปลาช่อน ต้มโคล้งปลาช่อนนะคะเนี่ย หน้าตาดูดีน่าอร่อย อ่ะ พี่ฤทธิ์สวัสดี FC ขยับมาค่ะ ค่ะ ก็ต้องสวัสดีขอบคุณ FC มากนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฤทธิ์สวัสดี FC หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ